ជម្រាបសួរจ้า ค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับเพชรค่ะ ในช่อง SroewGround Channel ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการสอนภาษาเขมรสุรินทร์วันละ 3 คำ วันนี้เพชรจะสอนเกี่ยวกับสัตว์ 3 ชนิดนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่า ซวา ซวา สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ซอโซ่ วอแหวน สระอา ซวา แปลว่า ลิง คำที่สองนะคะ คือคำว่า โกนจ๊าบ โกนจ๊าบ สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สระโอ กอไก่ นอหนู จอจาน ไม้ตรี สระอา บอใบไม้ โกนจ๊าบ แปลว่า นก คำที่สามนะคะ คือคำว่า ปั๊วะ ปั๊วะ สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ปอปลา ไม้หันอากาศ ไม้ตรี วอแหวน สระอะ ปั๊วะ แปลว่า งู ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับ 3 คำที่เพชรได้สอนไปในวันนี้ คำแรกคือคำว่า ซวา แปลว่า ลิง คำที่สองคือคำว่า โกนจ๊าบ แปลว่า นก และคำที่สามคือคำว่า ปั๊วะ แปลว่า งู ค่ะ ทั้ง 3 คำนี้นะคะ เพชรก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะไปฝึกหัดอ่านออกเสียงกันมานะคะ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้เพชรก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าอยากรู้คำไหนเพิ่มเติม ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมวิดีโอใหม่ๆ เดี๋ยวเพชรมาลงให้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ជម្រាបលាค่ะ